มามันจะร้องไห้อย่างเดียว
เหรอ ได้เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยว
เป็นผีอะไรไม่รู้หนู
กูไม่รู้เดี๋ยวกูเจอกันเป็นผีอะไรใช่ไหมนี่ไงเคสนี้จ้าโอครับที่ออกรายการ ที่กูไปออกรายการที่บ้านหนูแหม่มเมื่อวานเนี้ยนะที่บอกว่าเคสที่กูไล่มาเป็นปีแล้วมั้ง พูดดังๆได้เป็นปีอะไร
ปีกว่าๆนะคะ
ปีกว่าๆน่าดูนะปีกว่า ปีกว่าแล้วกูไล่มายังไม่ออกถามว่าเคสไหนที่ยากเนี่ยเคสเนี้ยปีกว่าแล้วมานี่ดิไอ้เหี้ยหัวไอ้ชิบหายตบหัวขมุบเลย ปีกว่านะปีกว่ายังไม่หายทะเลาะกับหมอผีคนเนี้ย ทะเลาะกับหมอผีจอมขมังเวทหมอผีก็ทำมากูก็ไล่ไปทำมาไล่ไปทำมาไล่ไปทำมาไล่ไปอย่างเงี้ย นะเดี๋ยวดูวันนี้แล้วกันว่า มันจะยังไงแบบไหนนะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู ไอ้หูอยากให้จบแย่เลยถ้ามันไม่ส่งมาเนี่ยไอ้เหี้ยกูทะเลาะกับมันทะเลาะกับคนน่ะทำไงอ่ะ เดี๋ยว แป๊บนึงนะ มึงนั่งทำใจแป๊บนึงก่อนเดี๋ยวกูจัดให้ โอ้ย กูนี่เป็นมีปัญหากับคิวมากเลยแต่คิวมันเต็มหมดแล้วแหละ เดี๋ยวปรับระบบไป อ้าว เอามาเลยมาอันนี้นะที่ออกโต๊ะข่าว นะเดี๋ยวดูนะอันนี้คือมีดเล่มนี้มีดเล่มนี้นะ ไม่มีหน้าม้าแน่นอนนะดูมีดเล่มนี้นะที่ออกข่าวนะเดี๋ยวมึงคอยดูว่ากูจะจูงจิตมาได้ไหมลืมบอกพี่หนูแหม่มไปมีดเล่มนี้ข้างในเนี่ยนะขังวิญญาณไว้เต็มเลยพี่หมุนที่พี่หนูแหม่มแกจับไปอ่ะลืมบอก แต่ไม่ได้เข้าไปนะ อะไร
ไม่เอา
ไม่เอาอะไรมึงออกไม่ออก
ไม่เอากูไม่เอา
จะออกไม่ออก
อย่าไว้อย่าไม่เอาไม่เอาไม่เอากูไม่เอาวะกูไม่เอาอะ
ใช้จากไหนมาอีก
เฮ้ย
อะไรมาอีก
กูไม่อยากได้อย่างนี้กูไม่เอา
ไม่เอาไม่ได้ไอ้เหี้ย
ปล่อยกู โอ๊ย
อะไร
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกูโดนมัดไว้แน่นอยู่แล้วเอากูออกดิกูอยากไปเกินเลย
มึงแน่นะไอ้เหี้ยมึงยอมมีกี่ตัว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มีกี่ตัว
เอ้ยมีหมดเลยเนี่ยตามขามันเนี่ย
กี่ตัวล่ะ
เก้า
9
อยู่ตรงนี้
โอ้ยเหี้ยมาตั้ง9ตัวไอ้สัตว์มาตั้ง
อยู่ตรงนี้แต่ให้มันพิการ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 ไม่ได้ไม่มีแรงไม่มีแรงช่วยออกเอาออกเอาออกเอากูออก
พิการหาอะไร เอามานี่หัวมานั่งตรงนี้ไอ้สัตว์
เอาช่วยด้วยอุ้ยอุ้ยอยากมาแล้ว อยากมาแล้ว
มึงออกเลยเหี้ย
โอ้ยกูกลัว
ทำมาไม่เหนื่อยหรือไงวะยี่ห่า
โอ้ยไม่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 เอาออกเลยไม่อยากอยู่กับเขาแล้วไม่เอาโอ้ยกลัวเฮ้ยเฮ้ยมันจะให้พิการไม่ได้พิการ
เดี๋ยวกูเผาออกเลยไหมเดี๋ยวให้
เอาเผาไปเลยก็ไม่อยากดูแล้วเอาออกไม่อยากไปทำมัน
วันนี้มึงเผา วันนี้มึงเผาเองเลยนะ
เฮ้ย
มึงตัดมึงบอกว่าอยู่จุดไหนบ้าง
โอ้ยโอ้ย
ขา
โอ้ย
มือ อ่ะเปิดพัดลมไอ้เหี้ยจะให้ผัวเผาแล้ว อันนี้กูไม่กล้าทำเองแล้วไอ้เหี้ยสื่อแรงกูให้ผัวเขานะ
ไม่เอา ไม่เอา
อันนี้ผัวเขาจริงๆนะ
ไม่เอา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 กลัวแล้ว
มึงเอาเผาออกเลยเอาเทียนมาสี่เล่ม
โอ้ย ก็กลัว
จุดเทียนมาสี่เล่ม
โอ้ยอยาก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 
มึงรอ
อยาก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 ไม่เอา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 อย่าอย่าอย่าไม่เอากลัว
ไอ้โอ๊ตมันจดมาสี่เล่ม
อยาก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 กลัว
เดี๋ยวมึงรอเดี๋ยวเผา
อยาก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 กลัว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 จริงๆ
รอก่อนมึง
โอ้ยเอาออกเอาออกเอาออกไม่อยากทำร้ายเขาเอาออกคือเอาออกคือ
อันนี้เทียนให้กูก่อน มึงจำที่กูทำได้ใช่ไหมเดี๋ยวเอา
สู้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 เอาออกเถอะโอ้ย
มึงรอ ก่อน มึงรอก่อนมึงฮะ
มัดตรงไหนบอกให้หมดนะมัดตรงไหน
ไม่รู้ช่วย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 
มึงจัดการเลย
ช่วยช่วย
อันนี้คือเทียนที่มีพลังแล้วมึงตัดออกเลยความห่วงของผัวที่มีต่อเมียเอาสู้ๆจัดไป เผาเองเลยมึงกูไม่กล้าเผาแล้ว ข้อมือก่อนข้อมือตัดข้อมือมันก่อน จัดไปข้อมือเผาอันนี้ผัวเผาจริงนะ ไม่ต้องกลัวกูคุมอยู่นี่ปลายนิ้วปลายนิ้วมึงดูที่มันนี่อยู่ปลายนิ้ว ปลายนิ้วเอาไอ้เหี้ยผู้ชายมาไอ้เหี้ยช่วยจับหน่อยผู้ชายอะ รอก่อนก็ได้รอใจเย็น เทียนดูเทียนที่มาเนี่ยดำปีเลยนะอันนี้กูจะอธิบายไปนะเป็นขั้นเป็นตอนนะ อันนี้คือสามีเขา มือขาตอนนี้มันผูกอยู่ที่ขา นั่นแหละมือ ขา ไม่ คอด้วยนะมันผูกคอไว้ด้วยคอ ปาดเป็นคอเลยปาดเป็นคอมีดเลยปาดเป็นมีดเหมือนมีดตัด คอแหละนั่นแหละ เอา ตัดหมดเลย ตัดออกไป นี่ ไปปลายเท้าเลยปลายเท้า ไปตัดปลายเท้าออกก่อนปลายเท้าปลายตีนเลยสองข้างเลยนะตัดออกอยู่นั้นตัดออก ตัดออกไว้ ตัดออกไว้
ที่จะสักยันต์เข้าไปสักได้เลยนะครับอาจารย์ว่างนะครับ
ตัดออก
โควิดแล้วเข้ามาสักได้เลยนะครับ
ตัด ออกมาให้หมดนะมึงออกมาออกมาให้หมดตัดให้หมด ออกมาให้หมด นี่วนท้อง ท้องเลย วนเลยเนี่ยหนังจริงๆเนี่ยเฮียแม่งคนจะได้รู้มันทรมานจริงเคสเนี้ยปีกว่ากูไล่นะ เปิดแมสดิ ใกล้แล้วใกล้หล่อแล้ว มึงท่องปฏิภาษาตามมันนี่ปฏิภาษาเนี่ย ท่อง ท่องตามมาเลย ท่องตามมัน พยายามให้อย่าให้เทียนดับพยายามอย่าให้เทียนดับ โอเค
ติปะสะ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  ติปะสะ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 ติ
เอาไว้หมด
ไหนอีกบอกดิ
ฮะ
ติปะสะติปะสะปากเหรอ ปากเหรอ ปากเหรอ มึงถักปากไว้เลยเหรอ ติปะสะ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 
แม่ไอ้เหี้ยซาดิสจริงมึงแน่นอนเอาจัดไปผัวไอ้เหี้ยไล่เมียให้ได้ มา กูเอาใจช่วยอยู่ ตอนนี้กระแสโซเชียลแรงเหลือเกินกูไม่ทำกูให้ผัวทำดีกว่า
ติปะสะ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 
ช้าหน่อยช่างมัน
ติปะสะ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 
ไปให้หมดนะไปให้หมดเลยไป ออกไป ออกไปให้หมด
ติปะสะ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  ติปะสะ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 
เนี่ยบูเลงเนี่ยเฮียแม่งอวัยวะเพศเลยแถวๆนั้นแหละแถวๆนั้นเลยมึงผัวมึงทำได้ อวัยวะเพศเลยมันที่แล้วเออนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละอวัยวะเพศเลย นี่ตรงนี้เลย เนี่ย
ติปาสะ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  ติปาสะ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  ติปาสะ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 ติ
เอาให้หมด
ติปาสะติปาสะ ติปาสะติปา
นี่รักแร้ตรงซอกไอ้ตรงจุดรักแร้จุดรักแร้มันตรงตามที่มันรักแร้เนี่ย
ติปาสะติปาสะติ
สองข้างนะ
ช่วยไม่ได้แล้ว
หลุดยัง
ไปย้อนกลับคืนไป ย้อนกลับคืนไปเท้า ติปาสะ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 อยู่
ตรงนี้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  ตรงนี้ ตรงที่เดิมเนี่ยแหละเออเนี่ยตรงนี้นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละ ออกมา
เฮ้ย โอ้ย ร้อนเหลือเกินโอ้ยแสบเหลือเกินปวดเหลือเกินทรมานเหลือเกิน โอ้ย
เอา ไอโอ๊ตมึงจับมันคว่ำลงคว่ำลงนอนคว่ำ นอนคว่ำ ด้านหลังอะ เอาก้นเลย เอาก้นเออเอาจัดไป ก้นเลย ก้นเลย เอาก้น ตัดให้หมด นั่นแหละ
ติปาสะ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  ติปาสะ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  ติปาสะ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 
ยังไม่เห็นหรอก
ติป้าสะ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 
ออกให้หมดเราอยากไปเกิดแล้วตัดออกให้เราหน่อยเราอยากไปเกิดแล้ว
ติป้าสะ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 
เหลือจุดไหนบอกมาเหลือจุดไหน
ติป้าสะติป้าสะ
ไล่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 จับพลิกหงายพลิกหงายพลิกหงายไปเลย
ติป้าสะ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  ติป้าสะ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 
ส่งเราไปเกิดที
ติป้าสะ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 
เออมึงได้ไปเกิดแน่
ไม่อยากอยู่แล้ว
ติป้าสะ ติป้าสะติป้าสะติ
ทรมานเหลือเกินเราไม่อยากทรมานกันแล้ว
ติป้าสะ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 
ไปเกิดนะมึง
ติป้าสะติป้าสะติป้าสะ
ลงมาไม่เกิดเลย
ติป้าสะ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 
ทรมานเหลือเกินเราถ
ป้าสะติป้าสะติป้าสะ
อดพันธนาการออกให้เราด้วยมัน
ออก ตัด ตรงไหน
มันลงไปดี
ติป้าสะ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 ติ
ตามมันเลย
ตัดให้ก่อน
ป้าสะติป้าสะติป้าสะ
ให้พ่อแม่ไปจุดให้ขายพ่อแม่ไปจุด
ติป้าสะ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 
เอาขวดน้ำมาขวดหนึ่ง ขวดน้ำ ขว
ติป้าสะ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 
ดมีน้ำนิดนึงเอามา เอาขวดมา
ข้างหลังมีไหม ข้างหลังมีไหม
นี่มือ
ป้าสะติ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 ป้าสะ
อยู่มือเอาขวดมาขวดนึง โอเค
ติป้าสะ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 วิ่งรอบตัวเลยเนาะ ติป้าสะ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 
อ่ะ นี่ มึงตีเลยเนี่ยมึงตีไล่ออกเลยใช้เนี่ยเป็นกระบองเนี่ยไอ หัว อันนี้นะที่มึงจำครั้งแรกที่กูทำได้ใช่ไหมใช้เนี่ยตามนั้นเลย ไล่เคาะตามตัวออกให้หมดเลย เคาะ รู้ป่ะ เอาปะ เทียนไหมอ่ะโอเคเทียนตัดเผาแล้วทีนี้มึงละหวดออกเรียกไอ้เท้ามาไอ้สัตว์ท้ายเท้ามา
มาเดี๋ยวเท้ามามึงมาถึงคิว
ท้ายเท้ามา จัดเลย
เวสพุทธ
เออ
เวสพุทธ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 
นี่แหละ นั่นแหละ เออ
มาเท้า
เออ
มาไอ้
เออ
ไปสีมา
เออ
มา ไอ้เท้ามามึงมาตัวมึงมาเองเลยมา เวส
โอ้
เวส
ย
เวส เวสพุทธเวสพุทธเวสพุทธเวส
ท้อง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 
เวส
ท้องโอเลนเนี่ย
เวส เวสพุทธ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 
คอ
พุทธเวส
ตีคอไป
เวสพุทธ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  เวสพุทธเวสพุทธเวสพุทธเวสเวสพุทธเวส
นั่นแหละตีไป
เวสเวสเวส
ออกไป
เวสเวสพุทธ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 
แหมไอสัตว์ ไล่ซะมึงไอ้เหี้ยจะไล่ผีไอ้ชิบหายเสือกไม่ได้ไปถอดอีกเอ้าปากหน่อยเจ๊
เวสพุทธเวสพุทธเวส เวสพุทธเวส
เอาไหม
เวสพุทธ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 เวส เวสเวสพุทธเวสเวสเวส เวสพุทธเวส เวสะ
เออ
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 เวสะ
เอา
เวสะ เวสะ เวสะ
จัดไป
พัทธาพุทธัง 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 พัทธาพุทธัง
ยอมยังถามมาดิ
ธัง
อย่าออกไปหมด
ยอมยังยอมยัง ฮะยอมยัง เสือเหรอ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 เสือหรือหมา เสือหรือหมา เว้ยเสือเหรอมึง
รับแจ้งจากโรงทานนะครับว่า
พัทธาพุทธัง
มีกาแฟกับ
พัทธาพุทธัง
โตนะครับถ้าใคร ยังไม่รับประทานอะไรมาแล้วก็เชิญที่
พัทธาพุทธัง
จัดไป
โรงทานได้นะครับ
พัทธาพุทธัง พัทธาพุทธัง พัทธาพุทธัง
ทานข้าวที่โรงศึกษานะครับ
พัทธาพุทธัง
นั่นแหละ
ครับส่วน
พัทธาพุทธัง
ลูกศิษย์ท่านใดนะครับที่สนใจการสักยันต์นะครับนะ
พัทธาพุทธัง
จะเป็น
พัทธาพุทธัง
ยันต์จะเป็น
พัทธาพุทธัง
อักขระเลขยันต์นะครับ
ไง
เชิญ
พัทธาพุท
ยอมยัง
ตรงนี้
ธัง
อาจารย์สัก
พัทธาพุทธัง
รออยู่นะครับใครต้อง
พัทธาพุทธัง
การสักนะครับเชิญได้เลยนะครับ
พัทธาพุทธัง
ส่วน
พัทธาพุทธัง
คนที่กลัวเจ็บไม่ต้องกลัวนะครับมียาชาให้นะครับมี
พัทธาพุทธัง
ติดต่อเจ้าที่อาจารย์สักได้เลยนะครับ
พัทธาพุทธัง
ส่วนผู้หญิงนะครับที่
พัทธาพุทธัง
ต้องการสักน้ำมันก็มีนะครับ
พัทธาพุทธัง
คุณผู้หญิงที่ต้องการ
พัทธาพุทธัง
สักน้ำมันเราก็มีให้นะครับ
พัทธาพุทธัง
สนใจ เชิญได้เลยนะครับ
พัทธาพุทธัง
ออกไปหมดนะไปหมด
พัทธาพุทธัง พัทธาพุทธังเวสพุทธเวส
เออ ตรงท้องท้อง
เวสพุทธเวส
นั่นแหละนั่นแหละท้องนั่นแหละ
เวส
นั่นแหละไป
เวสพุทธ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 
ติดตัวมา
เวสพุทธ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 
โปรดทิ้งที่ถังขยะด้วยนะคะ โปรด รักษาความสะอาดด้วยนะคะ
พุทธเวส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 พุทธ
ขอ
เวส
ไปเถอะ
เวส
เออ
ขอให้
หลุดแล้วนะ
ขอให้ออกเถอะ
เวสพุทธเวส
ติดอยู่ตรงไหนบอกมามัน
ได้หมดกรรมกันสักที ให้ออกเถอะ
ติดแล้ว
เวสพุทธเวส
ตรงนั่นแหละตรงนั้นเลยตรงนั้นเลย ครับมึงดังแล้วไอ้เหี้ย
เวสพุทธ
มึงเลยเป็นหัวมึงดังแล้ว
เวสพุทธ
เออ
พุทธเวสพุทธเวสพุทธเวส
นั่นแหละตรงนั้นเลยแหละ ตรงนั้น
ให้ออกให้ออก
เวสพุทธเวสพุทธเวส
ตรงนั้นนั่นแหละตรงนั้น
พุทธเวสพุทธเวสพุทธเวส
ตรงนั้น ตรงนั้นตรงนั้นเอา ตรงนั้นพระ
เวส เวส
นั่นแหละ ปล่อยปล่อยเลยปล่อยขาปล่อยปล่อยปล่อยขาปล่อยปล่อย ปล่อย ปล่อยปล่อยไม่ต้องจับ เออ
เวสะพุทธะเวสะพุทธะเวสะพุทธะ
ไอสัตว์ตีเมียพังหมดแล้วมั้งไอ้เหี้ย
เวสะ
แม่มึงตีไม่บรรยับบรรยังเลยอันนี้ไม่อนาจารนะไอสัตว์ผัวตีเมียนะไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูจะเป็นข่าวอีก มันอยู่ตรงนั้นให้กูทำยังไงเนี่ย
เวสะพุทธะ
มึงรู้อ่ะ เหี้ย
เวส
กูโคตรทำลำบากเลยตั้งแต่เป็นข่าวเลย โอ้โหยังไงล่ะ
มาตรงไหน
อีสัตว์
เวสะพุทธะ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 เวส
กู มึงยังเหนื่อยแล้วกูคิดว่ากูอ่ะ600กว่าคิวไม่เหนื่อยเหรอ
เวสะพุทธเวสะพุทธเวส เวส เวส
เออ ยังไง นี่แหละ
พุทธะ พุทธะเวสะพุทธเวสะพุทธ เวสะพุทธ
ออกมาเตรียมไว้เตรียมไว้กระโถน
พุทธเวสะพุทธเวสะพุทธ เวสะพุทธเวส
นี่นี่ นี่ตามมัน
เวสะ
ตามมันเลย
เวสะเวส
แรงแรงแรงเปิดพัดลมเปิดพัดลม เออ โอ้โหแน่นอนเว้ย ยอด สุดยอด เอาพลิกมานอนหงาย มันลงไปหน้าแล้วพลิกมานอนหงาย พลิกมานอนหงายไอสัตว์ซ่อนไอ้เหี้ย ที่เดิมตรงนั้น ตรงนั้น ตรงนั้น ตรงนั้น
กูไม่ยอมกูไม่ยอมกูไม่ยอม
ไม่ยอม สัตว์ตรงนั้น
กูไม่ยอมกูไม่ยอมกูไม่ยอม
รู้ไปเลย
โอ้โห
กูไม่ยอม
โหดร้ายนี่นี่ท้องท้อง
ไม่ยอมมิติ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  มิติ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  กูไม่ยอมกูไม่ได้แล้ว
โอ้โหโอ้โหไอสัตว์แน่นอน เออ เออเออ เออ เออ เออโอ้โหแม่งหัวมันโหดนะเว้ยนั่นแหละนั่นแหละ
ติปาสะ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 
เฮ้ยพอไอ้เหี้ยเดี๋ยวเมียปากแตกไอสัตว์
มาขึ้นมาขอนี่ดิ
กู
อีกแล้วเหรอ
มาไหมมึงเป็นไงล่ะ
พุทธเว
นั่นแหละโอ้โห
เว
นั่นแหละ
เว
นั่นแหละ ออกมา
เว
เออ หัวมันเก่งไหม
เวพุทธเว พุทธเวทพุทธเวทพุทธเวทพุทธพุทธเวทพุทธเวท
โอ้ยแสบไปหมดไปหมด
เวท ยอมยัง
เออหัวหนามึงยอมยัง
ไม่ยอมตายคารู
มึงตายคารูแน่มึง
เวท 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 เวทพุทธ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 ยอมยัง เวทพุทธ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 
กูยัง
กลัวแล้วกลัวแล้ว
ยอมยัง ยอมยัง
เอายอมยัง
เวทพุทธยอมยังฮะ
เหยียบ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 หายใจนะแต่
ยอมยัง เหยียบเลย
เหยียบเลยเหยียบเลยเหยียบ
เอาเหยียบ
เหยียบเหยียบเหยียบ
โอ้ย
เหยียบเหยียบเหยียบ
เวทพุทธเวท
เอา
เวท
ให้หลุดพ้นให้หลุดพ้นให้หลุดพ้น
ไป มึงตีไปเหี้ยเคาะไป
เวทพุทธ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 เวท
ไปหลุดไปหมด
เวท เวท
ออกไป
เวท เวทพุทธเวทพุทธเวท
เออพอเดี๋ยวมันจะตายพอแหมสัตว์ตีแม่งไอ้เหี้ยเป็นกองเพลเลย เก็บกดไอ้เหี้ยชิบหาย
ไง ยอมยัง
ไปเลยไปหมด วันน่าจะไปหมดแล้วแหละ
มันจะมาอีกไหมเนี่ยมันจะทำอีกไหมเนี่ย
สวกี
ไอ้เหี้ยคนทำอ่ะมันยังไม่ตาย
สวกีสวกี
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
ซาวกีแปลว่าอะไร
สวกีให้เราไปเกิดเถอะ
ฮะ ชื่อซาวกีใช่ไหม
เอามาประกองขึ้นมาประกองขึ้นมาไอ้เหี้ยสวากีสวากีไอ้สัตว์กีเกอเหี้ยอะไรมาจบ
สวกีสวกีให้เราไปเกิดเถอะ
มามึง มาเดี๋ยวกูพาไป เฮ้ยแหวกทางนิดนึงแหวกทางประตูอย่านั่งขวางประตูแล้วมึงโดนผี
ส่งเราไปเกิดแก่พันธนาการก่อน
เอานี่เอาไม้มาอันนี้มาโอเคนะ
เราอยากไปเกิดเหลือเกินทรมานเหลือเกิน
รู้มึงได้ไปเกิดแน่นอนไปเกิดรู้ป่ะ
มันมัดหุ่นไว้เยอะเลย ปล่อยเขาปล่อยเขา
อ้าว สัตว์เปสัตตานะสัตว์ทั้งหลายที่เป็นมนุษย์เกิดแก่ด้วยกันทั้งสิ้นนะจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดนะอย่าได้จองเวรร่างนี้อีกเลยนะไปนะวิญญาณทั้ง9ดวงนะไปเกิดในภพภูมิที่ดีนะไปเถิดนะหลุดพ้นจากพันธนาการจากหมอผีนะหลุดพ้นนะไปพิพากษากรรมในวาระจิตสุดท้ายของมึงแล้วกันนะ นะ เอามารับไปนะมารับไปนะค่อยมารับไปนะออกไปนะออกไปนะออกไปออกไปนะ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  ออกไปออกไปออกไป ออกไปออกไปที่กระโถนออกไปออกไปกระโถนออกไป ออกไปเอาน้ำขวดหนึ่ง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  น้ำขวดหนึ่งน้ำ กินเข้าไปน้ำหมดกินน้ำไปน้ำมัน กินเข้าไปเอาไปเอาไป
สักทีเราทรมานเหลือเกินให้มันสักที
หลุดนะไปนะไม่กลับแล้วนะ อย่าย้อนกลับมาอีกนะ
ไปเลย คิวสองใครวะไอสัตว์คิวแรกนั่นก็เหนื่อยแล้วไอ้เหี้ย กูปวดร้าวเลยมึงเห็นคิวแรกมันเยี่ยวแตกเลย ออกไปรูปหลังหัวรูปหลัง
ไปเลยไปเลย
โอ้โห พอ เออ
ไปออกไปออกไปหมดออกไปหมด ไปหมดออกไปหมด
ตุรกีตุรกีตุรกี
ไป
มันก็สนนี้เราขอ
ฮะ อะไรนะ
ไม่มีเวรกรรมต่อกัน
มันบอกว่ามีการต่อกันแล้วมันไปแล้ว
ไปไม่มีกรรม
ค่อยๆถอนไปแล้วออกไปเลยนะ
ยอมแล้ว
ไปนะไปนะ
ระวังเขาให้ดีมันไม่ปลดปล่อยนะ
มันไม่ปลดปล่อยได้เหรอ
ช่วยเขาด้วยนะท่าน ยักษ์ใหญ่ ตุรกีตุรกี
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวกูไล่อีกไอ้สัตว์
ท่านยักษ์ใหญ่ช่วยเขาด้วยยังไม่หมดกรรมยังไม่หมดกรรม มันจะทำ
เดี๋ยวรอหมดกรรมมันก็ทำให้เข้าไง กูบอกมันคือการผูกเวรผูกกรรมระหว่างมึงกับมันไง
ยังไม่หมดกรรม
วิบากกรรม
มันจะอีกนานไหมเนี่ย
ก็กรรมมันจะหมดเดี๋ยวมันก็หมดเองแหละมันก็เข้าไม่ได้แล้วตอนนี้มันทำมามันก็เข้ากูไล่ไงไม่ตายก็บุญแล้วตอนนี้ เอาให้มันไม่ตายหรือว่า ออกไม่หมดไม่งั้นกูจะไล่มาเป็นปีเหรอ
ไปออกไป ไปออกไป ออกไป ไปจะไปผุดไปเกิดก็ไป ไปย้อนไปหมด
ข้าพเจ้าพร้อมแล้วท่าน
ไปนะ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 
เราพร้อมแล้วทั้งก้าวไปพร้อมเรา
ไปพร้อมกันนะ
อย่าอยู่เป็นท่ามันไปพร้อมกัน
หลบหลบหลบอ้วนหลบไปหลบไปไปนะไปนะไปนะโอมพระคุยพระพายนะจงพัดพาเอาดวงวิญญาณที่อยู่ในร่างนี้นะบริวารยักษ์นะจงมารับนะจงมารับดวงวิญญาณทั้ง9ดวงนี้ที่อยู่ในร่างนี้นะไปนะถึงวาระเวรวาระกรรมเขานะไปนะวันที่2เมษายนนะ2565นะไปพิพากษากรรมในวาระสุดท้ายนะออกไปนะออกไปออกไปไปไปกูบารีออกไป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 เว้ยสับสับสับออกไป ไปไป ไอ้ที่อยู่ข้างนอกนะไอ้เหี้ย9โมงกูตัดคิวนะที่จองไปแล้วอ่ะ ที่จองไปแล้วนะ160คิวอ่ะ9โมงไม่มานะถือว่ามึงสละสิทธิ์นะ มาลงทะเบียนนะ ไปแล้วโอ้โหแน่นอนเนี่ยเคสมหากาพย์ประจำปีที่ออกรายการนะครับต้องบอกก่อนนะวันนี้ ที่กูบอกว่าออกรายการแล้วเสือกมาจังหวะพอดีเลยนะจังหวะพอดีเป๊ะเลยนะครับผมนะจะได้ศึกษากันเลยแล้วกันว่าสิ่งเหล่านี้นะครับเมื่อกี้เป็นผัวสามีนะเดี๋ยวหาว่าอนาจารอีกตอนนี้ไม่กล้าทำอะไรแล้วซีซัวแล้วนะครับผมนะ เขาคงไม่ยอมโดนเผาโดนแรงต่างนี่เดินทางมาจากจังหวัดปราจีนบุรีนะครับผมนะมาจากปราจีนบุรีผมไล่มาปีกว่านะเคสเนี้ย โดนทำของใส่กันไปใส่กันมานะครับมันเป็นทั้งเวรกรรมด้วยผูกกันกันด้วยนะครับมันเลยยาวนานนิดนึงนะของไม่ใช่ว่าไอ้เหี้ยไล่ทีเดียวแล้วหายนะบางอย่างเป็นปี เอาน้ำมนต์ไหมเขาคิวต่อไปใคร ทำอะไรทำอะไรนี้ เป็นไร ปวดอ๋อไอ้เหี้ยปวดไหล่ไม่ไปหาหมอนวดวะ โอ้ เอาไปข้างชาดออกไปเอาน้ำมนต์มาอาบเอาคิวสองไหม กู เหนื่อยชิบหาย
จากตรงนี้ให้หนู
ได้แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง จับเอามือจับนะ จับเนี่ย
โอ้ย
เอาไป เอาไปมาคิวต่อไป
อาจารย์ครับ
อ๋อ
ให้อีกสักหน่อย
ได้มึงกระแทกเลยเวลาอยู่กับกูมึงเห็นไหมกูสอนมึงไปเพื่อเอาไปช่วยเมีย ก็
ฮะ
น้ำมนต์อ่ะ
น้ำมนต์อาบนี่ไง
อันนี้เอาไปกิน
อ๋อน้ำมนต์ จะอาบน้ำมนต์เหรอ
อาบก็ได้อาบน้ำมนต์ก็ได้จะได้ดีนะแล้วก็อันนี้เอาไปช่วยเมียกูที่กูสอนไปเนี่ยเอาไปใช้ช่วยเมียนะ ไปมาคิวต่อไป ไม่ต้องใส่ตังค์ให้ผมนะเจ๊โอ้ใส่ไปยังวะ ทุยใส่ทำไมยี่ห้าที่หลังไม่ต้องใส่ตังค์ให้ผมนะไม่เอานะ รู้ป่ะ ไม่ต้องใส่ของเจ๊เจ้าโอนี่มันคือมาหลายเที่ยวแล้ว ว่าไง